หนึงสิ่งที่นักธุรกิจเห็ดผิดพลาดในตอนนี้ที่เขาล้มเร็วแบบบ่เป็นธาเลยข้อที่หนึ่งเขาคิดว่าการที่เห็ดธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งแม่นวังแต้กําไรอย่างเดียวนี่เป็นความคิดของคนที่คิดผิดมาตลอดคําว่าธุรกิจเป็นการแก้ไขปัญหาสวยคนยกตัวอย่างมื่อนี้เขาเอาเงินเขาเองมาลงทุน ในการลงทุนของเขาเจ้าหั่นก็เพื่อว่าจะสร้างไรายได้ให้เขาต่อๆไปเอาเงินที่เขาลงทุนหัน่นไปสร้างไปต่อยอดให้มีเงินรายขึ้นกว่าเก่าให้เงินของเขาจเจริญเติบโตขึ้นให้เขามีไรายได้ให้เขามีกำไรนั่นแหละเขาจึงยอมที่ว่าจะจ่ายเงินให้กับบริษัทแล้วหลายคนที่เหตุผิดเนี่ยตอนนี้หวังที่จะได้กำไรอย่างเดียวโดยที่โบคิดจะสวยคนถ้ามือได้ที่จะเอาตัวเองคนเดียวรอดยากประสบผลสสาเร็จแต้ตัวเองคนเดียว เจ้าไ่ได้เบิ่งคนอื่นเจ้าไ่ได้สวยคนอื่นเจ้าจ้าบมีทางที่จะสําเร็จได้อย่างสมบูรณ์อย่างแน่นอนถ้าว่าเจ้าคิดแบบนั้นเอื่นว่าเป็นความคิดอย่างกระจอกอยู่แล้วคนที่ว่าจะประสบผลสาเร็จคนที่ว่าสามารถรวยได้คือคนที่สวยเหลือคนอื่นเก่งคนที่นําพาทีมงานของตัวเองไปสู่จุดเป้าหมายไซสชนะของแต่ละคนนี่แหละเป็นความคิดที่แตกต่างกันลายที่สุดในปัจจุบันนี้ซึ่งหลายคนมิได้คําว่ายากรวยยากมีเงินเอาแต่ตัวเองคนเดียวรอด แต่บบยอมช่วยเหลือคนอื่นมันจึงเห็นให้เจ้าประสบผลสําเร็จซาแล้วเจ้าไปคนเดียวมันอาจจะบวรอดฉะนั้นเมือ่อใดที่เจ้าช่วยเหลือคนอื่นเกง่งเมือ่อใดที่เจ้าช่วยลูกทีมของเจ้าเกง่งแล้วเจ้าจะประสบผลสำเร็จแบบอัตโนมัติเลยอันนี้เป็นหัวข้อที่ว่าสําคัญที่สุดในตอนนี้ซึ่งหลายคนนี้เหตลาดมาตลอดนักธุรกิจหลายคนที่เหตผิดพลาดมาซ้ำซ้ำซ้ำซ้โดยที่ว่าบ่งหุตัวเลยหลายคนตอนนี้ที่ยังบบทันเข้าใจคาําว่าธุรกิจคําว่าธุรกิจ เป็นการซวยแก้ไขปัญหาให้กับคนหลายๆคนตัวอย่างง่ายๆคือฟูดแพนด้าในตอนนี้วเทียบในสมัยก่อนก็คือการที่เขาจะสั่งอาหารอะไรต่างๆแม้ต้องได้ไปหานอะไรต่างๆถูกต้องปะ่ะแต่ว่าตอนนี้เขาออกแอปขึ้นมาแล้วการที่เขาจะสั่งเขืองสั่งอาหารการกินแม้เขาต้องสั่งผ่านแอปตอนนั้นแล้วอันนั้นแหละเป็นการที่ว่าเขาได้สวยแก้ไขปัญหาให้คนประหยัดเวลา แล้วอีกอย่างเขายังไปส่งเองฮอดเหอนฮอดบานนั่นแหละเป็นจุดที่ว่าเขาแก้ไขปัญหาให้กับคนหลายๆคนก็เข้ามาสั่งซื้อหให้เขามีรายได้มหาศาลนี่แหละเป็นจุดที่ทุกคนควรคิดและเบิ่งให้มันกว้างที่สุดเลยถ้ามือใดที่เจ้าเข้ามาเฮตุธุรกิจถ้าเจ้ายังเห็นผลประโยชน์ส่วนตัวอย่างเดียวก็คือเจ้าจะมีทางที่ประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนฉะนั้นหัวใจรักซ้ำคัญที่สุดในการที่ว่าเจ้าเข้ามาเหตดธุรกิจ เจ้าต้องมีจิตใจเหลือเฟือสวยเหลือคนอื่นเก่งสวยเหลือคนอื่นเป็นชวยแก้ไขปัญหาให้กับลูกทีมของตัวเองเป็นสวยแก้ไขปัญหาให้กับคนหลายๆคนให้มันได้ให้มันเป็นตัวน,นี้แหละจึงจะมีคนที่ว่าฮักจึงจะมีคนที่ว่าสื่อสอบเจา้าจึงจะมีคนที่ว่าสื่อสมเจ้าไปเรื่อยๆแล้วเจ้าจะประสบผลสำเร็จโดยที่ว่าเจ้าบอต้องขอ ถ้าว่าเจ้าเห็นคลิปนี้ดีสามารถกดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้กับคนออม่างหรือว่าคนที่ว่ากําลังจะเริ่มเหตุธุรกิจแล้ววงังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้แก่กับทุกๆคนแล้วเอาความรู้ตัวนี้ไปปรับใส่แล้วเจ้าจ,จะเจริญุงเหืองเฟื่องฟูอย่างแน่นอนทามือได้ใ่า่าจิตตั้งตนของเจ้า ต้องการที่จะช่วยเหลือคนอื่นไปพร้อมและต้องการช่วยเหลือตัวเองไปพร้อมแล้วเจ้าจะสำเร็จไว้พว่าเจ้าจะเห็ธุรกิจใดก็แล้วแต่เจ้าสามารถประสบผลสำเร็จใดเหนือกว่าคนอื่นถ้าเจ้าหุ่ขนขลับตอนนี้ถ้าเจ้าเอาตันี้ไปนำใส่คอยเสื้อเลือกเกินว่าสิ่งที่คอยสอนในตอนนี้มันเป็นประสบการณ์จริงที่ว่าคอยพบในปัจจุบนันนี้แล้วคอยสามารถแก้ไขมันได้ในตอนนี้โอเคเนาะข้าพเจ้าลุนบัณฑิตพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสบายดี